รายการที่สาม วันที่ สอง กุมภาพันธ์ หกแปด ขายสินค้าเป็นเงินสดให้กับบริษัท ฮาตารุ จำกัด คือ ตู้เย็น หนึ่ง เครื่อง เครื่องละ เจ็ดพัน บาท พิมพ์ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน ให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้า ณ วันที่ขายสินค้า รับชำระเป็นเงินสด ให้บริการติดตั้งระบบเน็ตเวิร์ก มูลค่า หกพัน บาท รับเป็นเงินสด บริษัททำใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เพื่อให้ลูกค้าเซ็นรับบริการ และได้รับใบหักภาษี ณ ที่จ่าย เข้าระบบ Order to Cash คลิกขายสด คลิกเพิ่ม ใส่วันที่เอกสาร วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ชื่อลูกค้า บริษัท ฮาตารุ ประเภทภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แวตแยกนอก มาตรงที่เพิ่มรายการสินค้า ตู้เย็น หนึ่ง เครื่อง ราคา เจ็ดพัน บาท ยอดชำระ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ชำระเป็นเงินสด กดบันทึก คลิกรายการเมื่อสักครู่นี้ เข้า e-Tax เพื่อส่ง e-Tax ให้กับลูกค้า ใส่อีเมลลูกค้า กดยืนยัน คลิกจุดสามจุด กดพิมพ์ ขึ้นเอกสาร ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน ใบส่งของ ที่ส่งให้ลูกค้า